Hi everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bo อีกแล้วนะคะ Today we will learn about flowchart นะคะ วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆเนี่ยนะคะ เขียนผังงานนะคะ ผังงานภาษาอังกฤษก็คือ flowchart นั่นเองนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ของ flowchart นะคะ มาเขียนเด็กๆลืมกันหรือยังคะ สัญลักษณ์ของ flowchart เดี๋ยว teacher จะมีสัญลักษณ์มาให้เด็กๆทบทวนนะคะ Let's go.
สัญลักษณ์แรกเลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ symbol อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็น symbol begin or end นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเอง ต่อไปเลยค่ะ symbol แบบนี้คือ symbol อะไรคะ ก็คือ processing นั่นเองค่ะ กระบวนการนะคะ รูปต่อไปเลยค่ะเด็กๆ symbol อะไรคะแบบนี้ Decision นะคะ เป็นการตัดสินใจนั่นเอง ต่อไปเลยค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์อะไรเอ่ย แบบนี้ Menu input เด็กๆเก่งมากค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ symbol อะไรเอ่ย หน้าตาเป็นแบบนี้ Display นั่นเองก็คือสัญลักษณ์การแสดงผล และต่อไปเลยค่ะ ว้าว symbol อะไรคะเด็กๆ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เขาก็คือ symbol for right นั่นเอง สัญลักษณ์ของทิศทางเนาะ ต่อไปค่ะ หน้าตาแบบนี้ คืออะไรเอ่ย symbol อะไรนะ symbol connect นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของจุดเชื่อมต่อนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ น่าจะจำได้กันทั้งหมดเลยนะคะ
เมื่อเด็กๆเปิดมานะคะ ที่หน้าเท่าไหร่นะ แบบฝึกหัดเราอยู่ที่หน้าที่ 57 นะคะ เด็กๆ activity ที่ 2.4 นะคะ เขาจะให้เราพิจารณานะคะ สถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ จากนั้นเขียนผังงานอธิบายการทำงานของโปรแกรมนะคะ และเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch นั่นเองนะคะ แล้วให้คุณครูเนี่ยประเมินโดยการขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างก็จะมีดีพอใช้ปรับปรุง เดี๋ยว teacher จะเป็นคนตรวจเองนะคะ เด็กๆทำแล้ว take a photo แล้วก็เพิ่มในอัลบั้มรูปภาพนะคะ ส่งมาที่ teacher นะคะ ในกลุ่มของป.5 ของเรานะคะ เอาละค่ะ เราเริ่มมาดูที่สถานการณ์กันเลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะซูมเข้าไปนะคะ ซูมเข้าไปให้แผ่นภาพมันใหญ่ๆเนาะ ไม่เป็นไร โอเค สถานการณ์มีอยู่ว่านะคะ เก่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อสอบถามชื่อของผู้ใช้ โดยให้โปรแกรมทำงานนะคะ โปรแกรมเนี่ยทำการถามผู้ใช้ว่าคุณชื่ออะไรนะคะ จากนั้นให้ผู้ใช้ป้อนชื่อลงในโปรแกรม และโปรแกรมจะแสดงชื่อของผู้ใช้ออกมาทางจอภาพนะคะ จอภาพก็จะให้เราได้มองเห็นนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาวงเล็บไว้เลยว่าเขียนผังงาน คำว่าผังงานนะคะ ก็คือ flowchart นั่นเองนะคะ flowchart เนี่ยเป็นการเรียงลำดับนะคะ ขั้นตอนการทำงาน การแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ ที่กำหนดความหมายอย่างเป็นมาตรฐานนะคะ ที่เขาเรียกว่า flowchart นั่นแหละค่ะเด็กๆ ที่เด็กๆตอบคำถามตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ต่อมานะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลานะคะ สิ่งแรกที่เราจะเขียนผังงานหรือ flowchart สัญลักษณ์แรกที่เราเจอนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นแน่ จุดเริ่มต้นมีสัญลักษณ์ยังไงนะ เดี๋ยว teacher จะวาดคร่าวๆนะคะ อาจจะวาดไม่สวยนะคะ เด็กๆ แต่เด็กๆก็ต้องใช้ไม้บรรทัดเนาะ ของ teacher จะใช้ปากกาเพียวๆนะคะ วาดเป็นตัวอย่างให้เด็กๆเนาะ เด็กๆจะได้คิดภาพออก แล้วก็ทำงานส่งมาที่ teacher เนาะลูกเนาะ เราก็ช่วยกันทำเนาะ ช่วยกันทำ เดี๋ยว teacher ทำเป็นแนวทางให้ค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์แบบนี้ สมมุติว่ามันสวยแล้วกันเนาะ เมื่อมีสัญลักษณ์จุดเริ่มต้น ข้อความด้านในจะต้องเขียนว่ายังไงคะเด็กๆ เขียนคำว่า เริ่ม ต้น นี่ และต่อไปเด็กๆจะต้องใช้อะไรเอ่ย เป็นการบอกทิศทาง ก็คือใช้ flow right flow right ก็คือการบอกทิศทางนะคะ ชี้ลงมา ชี้ลงมาแล้วเนาะ เป็นสัญลักษณ์แบบไหนเอ่ย ต่อไป เป็นสัญลักษณ์การแสดงผล display นะคะ teacher วาดก่อนนะ มันจะมีหัวแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากมา ปึ๊บ นี่แบบนี้นะคะ แล้วข้อความด้านในเนี่ยจะต้องเขียนว่ายังไงเอ่ย ข้อความด้านในนะคะ ในเมื่อเขาเป็นการแสดงผลสิ่งไหนที่จะต้องแสดงผลให้เราเห็นนะคะ ตามโจทย์เลยค่ะ ก็คือชื่อนะคะ ฉะนั้นแล้วตรงนี้จะต้องเติมคำว่าคุณชื่ออะไรนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะ คุณ ชื่อ อะไร ต่อมาก็จะต่อด้วย for right นะคะ ก็คือทิศทางเหมือนเดิมค่ะ ชี้ลงมาเหมือนเดิม ทำให้เป็นลูกศรนะลูกนะ ทำให้สวยๆ ลูกศรตรงลงมาเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะไปที่การรับข้อมูล คือเมนู Input นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของเมนู Input ก็จะเป็น ครูใช้สีฟ้าละกันนะคะ เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูหรือเปล่านะ แบบนี้ ปึ๊บ โอ้ teacher อาจจะวาดแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ แป๊บนึงนะคะ Teacher เผลอลบ เครื่องหมายทิศทางออกเนาะ ไม่เป็นไรเติมใหม่ได้ เอ๊ เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของการรับเข้าข้อมูลเมนู Input นั่นเองนะคะ เราจะเติมคำว่าอะไรคะลงไป คำว่ารับชื่อจากผู้ใช้งาน รับ ชื่อจากผู้ใช้นะคะ เขียนแค่นี้พอ รับ ชื่อ จาก ผู้ ใช้ ต่อไปค่ะ ก็ใส่ อะไรคะ for right เหมือนเดิมนะคะ ทิศทาง จากนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับ สัญลักษณ์ แสดงผล display นั่นเองค่ะ เอาสีชมพูเนาะ display ปึ๊บ เงี้ยวเดี๋ยวนิดหน่อย ไม่เป็นไรเนาะให้อภัย teacher หน่อยนะ แล้วเราต้องเติมคำว่าอะไรคะลงไป ก็คือเขาเป็นการแสดงผลและนะคะ ในเมื่อถามว่าคุณชื่ออะไรเขากรอกชื่อรับชื่อแล้วเรียบร้อย เขาจะต้องแสดงชื่อผู้ใช้นะคะ แสดง ชื่อ ผู้ใช้นะคะ ต่อไปก็เติม fluoride เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายเลยจะคล้ายๆกันกับ สัญลักษณ์แรกนะคะ ก็คือ เป็น อะไรนะคะ เป็น จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด อันนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดใช่ไหมคะเด็กๆ วาดให้สวยนะคะ วาดให้สวยกว่า teacher นะคะเด็กๆ แล้วก็ตามด้วยข้อความคำว่า สิ้นสุด ค่ะ เราก็จะได้ผังงานหรือว่า flowchart สวยๆนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยนะคะ ง่ายไหมคะ 1 1 2 3 4 5 นะคะ 5 สัญลักษณ์ ถ้าเกิดว่าใครทำส่งมานะคะ teacher ให้ไปเลยค่ะ 10 คะแนนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งมานะคะ